เอาออกด่วนห้ามมีในบานเด็ดขาดอัปมงคลแก้ด่วนเลยสี่ข้อห้ามห้ามมีในบานอาจเป็นนี้ตลอดชีวิตห้ามบูชาเด็ดขาดเอาออกด่วนห้ามมีในบ้านเด็ดขาดอัปมงคลแก้ด่วนเลยสี่ข้อห้ามห้ามมีในบานอาจเป็นนี้ตลอดชีวิตท่านผู้ฟังคะทุกท่านคะ คนสมัยโบราณโบราณมักมีความเชื่อต่างๆนานาหลากหลายแตกต่างกันไปบางก็เพื่อเป็นกุศโลบายบางประการเพื่อเอาไว้สอนลูกหลานของคนรุ่นเฒ่ารุ่นแก่ผู้ที่ถือปฏิบัติกันมาและอีกทั้งอาจเพื่อเสริมมงคลและโชคลาภให้แก่ชีวิตสิ่งหนึ่งค่ะที่เราหยิบยกมาในวันนี้คือ เรื่องของเครื่องรางของครั้งเป็นความเชื่อที่มีมาแต่ช้านานที่คนโบราณนิยมและพกติดตัวไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลและแน่นอนว่าสิ่งของบางอย่างไม่ควรมีด้วยเช่นกันหากบ้านไหนมีก็จะสร้างความฉิบหายอัประมงคลให้กับบ้านหลังนั้นเชิญทุกท่านรับชมรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนทุคคลโปรโดใช้วิจารณญาณนะคะสสิ่งอัปมงคลบ้านใครมีให้เอาออกด่วนบ้านใครมีให้รีบเอาออกสิ่งอัปมงคลห้ามมีในบ้านเด็ดขาดระวังชีวิตจะล่มจมหากินไม่ึ้นค่ะข้อหนึ่งชูชกชูชกคือพระเทวทัตกลับชาติมาเกิดค่ะ พระเทวทัตคือคนเลวในสมัยพุทธกาลเป็นคนวางแผนจัดการพระพุทธเจ้าและโดนพระแม่ธรณีสูบลงนรกหากผู้ใดมีไว้หรือได้มาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ <c oughs> ก็ให้นำไปฝังดินเท่านั้นนะคะหรือบริเวณจากชายตามถนนให้คนเหยียบซะลงไปในนรกในการบูชาชูชกนั้น มีการอธิบายไว้ว่าการบูชาชูชกเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเพราะพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าให้บูชาบุคคลที่ควรบูชาสำหรับชูชกเป็นคนที่ไม่ควรบูชาในคำพีพระไตรปิฎกระบุไว้ชัดว่าชูชกเป็นบุรุษโทษไม่มีความดีสักข้อเลยไม่ควรที่จะหยิบยกมาเชิดชูบูชา เราควรบูชาบุคคลที่เป็นมงคลแก่ชีวิตไม่ควรยกย่องคนชั่วอย่างชูชกซึ่งเป็นคนทุจริตคดโกงเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวไม่รู้จักพอเป็นตนในที่สุดชีวิตชูชกก็ตายอย่างน่าสมเพชเ,เวทนาเพราะกินจนท้องแตกตายปรากฏการน,นี้สะทอนภาพสังคม อันตกต่ำทางสติปัญญาจริยธรรมและคุณธรรมอีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมแห่งการขอไม่อยากเป็นผู้ให้และเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเราควรบูชาคนดีผู้ซึ่งมีแนวทางปฏิบตัติหรือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราประพฤติตาม จึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิตเราเราควรยึดหลักอิทธิบาทสไม่ควรพึงอิทธิฤทธิปฏิหารการบูชาชูชกยังถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรมถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จก็ต้องปฏิบัติตามคนดีไม่ใช่ไปกราบไหวคนไม่ดีหรือเอาอย่างชูชกซึ่งเป็นคนไม่ทำมาหากินเอาแต่ได้ เจเลปรินปรอนและหลอกลวงนอกจากนี้อดีตชาติของชูชกยังเป็นพระเทวทัตซึ่งก็เป็นผู้จองทำร,ร้ายพระพุทธเจ้าก่อกําหนักจนทําให้พระพุทธเจ้าหอเลือดเนื่องจากการกรี๊งหินก้อนใหญ่ไม่ฆ่าพระพุทธเจ้าและยังทําให้พระสงฆ์แตกแยกเป็นบาปกรรม ที่ทำให้พระเทวทัตต้องถูกทรณีสูบลงไปชดใช้กรรมในเวจีมหานรกครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าการปลุกเสกโรบชูชกขึ้นมาเป็นวัตถุมงคลสะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมของสังคมที่เห็นกงจากเป็นดอกบวัวโดยผู้สร้างชูชกผลิตชุดคำอธิบายขึ้นมาอ้างว่า ชูชกมีส่วนดีที่ทำให้พระเวสสันดรสำเร็จบําเพ็ญเพียรบารมีจนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผลและตีความหนังสือไม่แต่เพราะฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชกหลังจากขอกันหาชาลีได้แล้วชูชกมารวมงานเลี้ยงแต่ท้องแตกตาย เพราะกินไม่รู้จักพอดังนั้นการบูชาชูชกค,คือการบูชาความโลภคนที่ควรได้รับการบูชาคือพระเวสสันดรเพราะเป็นต้นแบบของผู้ให้ข้อสองคือกุมารกุมารค่ะกุมารคือวิญญาณหรืออสุรกายที่เกิดจากการทำแท้ง วิญญาณเหล่านี้มีเวรกรรมต้องไปผุดไปเกิดเพื่อชดใช้กรรมกุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพและไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้จึงไม่ควรนำมาอยู่ในบ้านค่ะท่านผู้ฟังคะ่ะทุกท่านคะ่ะกุมารทองถือเป็นความเชือ่อทั้งศสยศาสตร์เกี่ยวกับจิตวิญญาณโดยที่มาของกุมารทองนั้นมาจากการเลี้ยงทุตผีปีศาจ ไว้ใช้งานโดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชายหากเป็นวิญญาณผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้จะเรียกว่าหงพรายกุมารทองแรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่หรือที่เรียกว่าตายทั้งกรมผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณระบุถึงการทำกุมารทองสรุปว่าต้องหาศพที่ตายทั้งกรมแล้วประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องนั้นมาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณแล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่วด้วยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทองต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรม พัฒนาไปมากขึ้นทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้นโดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบางไม้รักซ้อนบางหรือไม้มะยมบางไปจนถึงโลหะมาสร้างเป็นรูปกุมารและปรุกเซตั้งจิตตั้งถาดทั้งสี่ และเรียกอาการ32ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมากุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็กลักษณะเป็นเด็กไว้จุกนุ่งจุงกระเบนอย่างโบราณกลายเป็นเครื่องรางของครั้งที่เชื่อกันว่าเสมือนเป็นวิญญาณเด็กเด็กอยู่ในรูปกุมารน,นั้นผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ต้องให้เข้าน้ำเส้นสวงและต้องเรียกให้กินข่าวด้วยทุกครั้งค่ะและปัจจุบันก็มีข่าวที่ได้ยินกันว่ามีการเอาเด็กมาดองเพื่อจะทําเป็นกุมารทองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะแต่อาจเป็นเพราะความเชื่อของคนไทยที่มีมานานเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงไม่สามารถห้าม ไม่ให้คิดว่าเรื่องแบบนี้สามารถช่วยส่งเสริมให้พวกเขาอยู่ดีมีสุขหรือป้องกันอันตรายได้และไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์แต่ของแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากลบลู่เช่นกันค่ะแต่ก็ยังมีคนบางกลมที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่งมงาย ของแบบนี้ไม่มีอยู่จริงจึงออกมาต่อต้านเหตุการณ์นี้อย่างไรก็ตามเรื่องของความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ขอแนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดอยู่ที่ตัวบุคลคลควรใช้วิจารณญาณพิจารณาว่าควรหรือไม่ควรค่ะข้อ3ตั้งหิ้งบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะแก่การตั้งหิ้งบูชาคือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบและต้องตั้งในทีที่มีผนังทึบตันหรือให้หลังหิ้งพระมีผนังพิงอันมั่นคงแน่นหนาค่ะการตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตูนั้นถือว่าเป็นจุดเสียเพราะบริเวณน,นั้นมีคนผ่านไปมา มีพลังการเคลื่อนไหวจะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญค่ะท่านผู้ฟังคะทุกท่านคะการจัดหงจุยหิ้งพระจัดอย่างไรให้เหมาะสมสำหรับคนที่อยากตั้งหิ้งพระและจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านหรือในคอนโด เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเราแนะนำดังนี้ค่ะวิธีต่างหิ้งพระจัดพวงจุยหิ้งพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบาทดังนี้ค่ะข้อหนึ่งตำแหน่งหิ้งพระควรหันหน้าไปทางทิศเหนือเพราะเชื่อกันว่าทิศทางสวรรค์อยู่ทางทิศเหนือฉะนั้นหากเราจะตั้งหิ้งพระ หรือกำลังสร้างห้องพระก็ควรจัดให้อยู่ทิศเหนือของห้องรับแขกค่ะหรือทางทิศเหนือของบ้านโดยพื้นที่ส่วนนี้สามารถวางพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆรวมทั้งกรอบรูปและยันต่างๆได้ทั้งหมดเลยค่ะข้อสองหิ้งพระควรหันหน้าไปทางประตูนอกจากควรจัดห้องพระ หรือยิ้งพระไปทางทิศเหนือของบ้านแล้วยิ้งพระและมุมไหว้พระของบานควนอยู่ไกลกับประตูทางเขา้าบานด้วยหันหนาชนกับประตูบานซึ่งตำหลักควงจุ้ยแล้วตำแหน่งนี้ถือว่ามีเลิกดีและส่งเสริมความเป็นสิริมงคลในบ้านได้ดีมากที่สุดค่ะไม่ว่าท่านเอง หรือแขกที่เดินเข้าบ้านก็ต้องแสดงความศรัทธ,ธากับพิ่งพระก่อนเป็นอันดับแรกอีกทั้งกันวางตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บริเวณนี้ยังมีความเชื่อว่าจะช่วยปกปักรักษาคนในบ้านให้แคลวคลาดจากอันตรายทั้งปวงได้อีกด้วยค่ะข้อสไม่ควรวางตำแหน่งหิ้งพระหันหน้าเข้าบ้านไม่ว่าจะเป็น พระพุทธรูปเครื่องรางของครังยันรูปปัน้นและสัญ,ญลักษณ์หรือตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถือว่ามีพลังในตัวเองอย่างแรงกล้าฉะนั้นเราก็ควรจัดทิศทางและวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หันหน้าออกไปเพื่อจะได้ฉายพลังงานด้านดีครอบคลุมพื้นที่บ้านทุกตารางนิ้วแต่ถ้าหันหนา้าสิ่งศักดิ์สิทธิ เข้ามาในบ้านหรือวางแอบอยู่หลังโต๊ะอาหารโซฟาหรือปลายเตียงพลังงานในบ้านก็อาจตีกันให้วุ่นวายซึ่งหากต้องการแก้เครดก็ทำได้ด้วยการหาฉากกันหรือปลูกต้นไม้เป็นฉากคันเอาไว้ก็ได้ค่ะข้อ4สถานที่จัดวางต้องลงวางและเหมาะสม ส่วนมากแล้วถ้าเป็นหิ้งพระมักจะอยู่บริเวณโถงของบ้านหรือในห้องรับแขกที่มีพื้นที่โล่งกว้างเนื่องจากเป็นศูนย์กลางของบ้านที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอยู่บ่อยๆพลังงานที่หมุนเวียนอยู่ตรงนี้เลยต้องสะอาดและเป็นพลังงานด้านดีอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรค่ะขอหาต้องอยู่สูง และสะอาดสะอานเมื่อตั้งใจอยากบูชาพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบ้านแล้วเราท่านก็ควรแสดงความเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอย่างเต็มทีด้วยโดยควรจัดวางิ้่พระให้อยู่สูงจากพื้นอย่างน้อยห้าฟุตพร้อมกันนั้นก็ต้องหมั่นทําความสะอาดพระพุทธรูปและิ้่พระ เป็นประจำอีกด้วยค่ะด้วยนะคะข้อสเสาไฟฟ้าตั้งอยู่นาบ้านหลายบ้านคงจะประสบพบเจอกับปัญหาที่มีเสาไฟมาตั้งอยู่นาบ้านเรื่องนี้มีวิธีแก้ค่ะหากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงนาบานพอดีถือว่าเป็นลักษณะไม่ค่อยดีนักทำให้บ้านของท่าน ขาดพลังความสมดุลมีผลทำให้จิตใจไม่ปกติโมโหหงุดหงิดง่ายและมักเกิดอาการเกรียวกราดง่ายเสมอทำให้ขาดโชคลาภค่าหากมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่หน้าบ้านพอดีหรือด้านข้างของบ้านพลังของคลื่นไฟฟ้าก็จะส่งผลต่อระบบโลหิตภายในร่างกายทำให้โลหิต เนิดเม็ดโลหิตอาจผิดปกติเกิดโรคที่อาจหาสาเหตุไม่ได้หรือโรคเรื้อรังได้ค่ะแต่ก็ยังมีวิธีแก้ไขได้คือข้อ1ให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมักแหวนหน้าประตูบ้านเพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้านได้ค่ะข้อ2ติดธงชาติ ให้บกสะบัดเพื่อพัดพลังงานไม่ดีเพื่อพัดพลังงานให้กระจายออกไปค่ะข้อ3ปลูกต้นไม้ให้สูงเพื่อบังเสาไฟฟ้าข้อ4ไม่ควรนอนในห้องที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้าค่ะสาธุและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ